รีวิวชุดน้ำปิดมีจอ LCD ซีรีส์ใหม่จากทาง ID Cooling ในงบไม่ถึง 6,000 บาท นับเป็นหนึ่งอุปกรณ์นะคะที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะของคอมพิวเตอร์ เพราะว่าการทำงานของ CPU เนี่ยจะทำให้เครื่องของเราร้อนเวลาที่เราใช้งานใช่ไหมล่ะ แต่ว่าระบบระบายความร้อนด้วยน้ำก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้เครื่อง PC ของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะ จึงจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยในการระบายความร้อนของ CPU นั่นเอง เพราะว่าเมื่อเกิดความร้อนขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีการระบายความร้อน ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยก็จะช้าลงนั่นเอง และทำให้เกิดอาการที่เราคุ้นเคยกันอย่างเช่นคอมค้างนะคะ หรือแม้แต่ว่าอาการผิดปกติของคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครีมก็อยู่กับชุดน้ำแบบปิดที่เป็นรุ่นแรกเลยนะคะ จากทาง ID Cooling นั่นก็คือ SL360 Black นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการออกแบบดีไซน์หน้าจอ LCD นะคะ 2.1 นิ้ว ที่เราเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งผ่าน Software ได้ค่ะ ตามรูปแบบของเพื่อนๆเลย ส่วนสายพัดลมของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ Daisy Chain นั่นเองค่ะ มีเพิ่มตัวล็อกสายน้ำก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทนทานต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น ใบพัดของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงกลางของเขานะคะ ก็จะมีโลโก้ ID Cooling ติดไว้ด้วย ความเร็วรอบพัดลมนะคะ ปรับความเร็วรอบได้ตั้งแต่ 500 ค่ะ ถึง 2,000 PWM นั่นเองนะคะ ส่วนความเร็วนะคะของรอบปั๊มสูงสุดของเขาก็จะอยู่ที่ 2,500 RPM บวกลบอยู่ 10% นั่นเอง และในส่วนของ Airflow นะคะ ก็จะอยู่ที่ 78 CFM ค่ะ แล้วก็ค่า TDP นะคะ 350 วัตต์ ซึ่งชุดน้ำปิดนะคะของทาง ID Cooling เนี่ยถือได้ว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบการ overclock นั่นเอง และชุดน้ำของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้กับ CPU ทั้ง Intel แล้วก็ AMD ด้วย นอกจากนี้ในเรื่องของการติดตั้งนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ยมีคู่มือมาให้ในกล่องนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำตามทุกขั้นตอนแน่นอนว่าไม่มีน็อตขาดหรือว่าเกินค่ะชุดน้ำแบบปิดนะคะ เขาจะมีจุดเด่นค่ะในเรื่องของการดูแลรักษาที่ง่ายกว่าชุดน้ำแบบเปิดนั่นเอง ซึ่งในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไม่เทียบเท่าชุดน้ำเปิดนะ แต่ว่าข้อดีของเขาเลยเนี่ยพอเราซื้อมานะคะ เราสามารถที่จะใช้งานได้เลย เพราะว่าเขามาแบบสำเร็จรูปแบบนี้แล้ว ก็สามารถที่จะต่อเข้ากับเมนบอร์ดหรือว่าเคสของเรานะคะ แล้วก็ใช้งานได้ทันทีไม่ยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนด้วยค่ะและมีลูกเล่นต่างๆนะคะ อย่างเช่นไฟ ARGB ค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มความสวยงามสีสันน่าหลงใหลให้กับเครื่อง PC ของเราได้อีกด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากเลยนะคะ กับชุดน้ำราคาหลักพัน แต่ว่าเราเนี่ยได้เทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ LCD นะคะ 2.1 นิ้ว หรือว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Software ค่ะ ที่สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบ เพิ่มลูกเล่นต่างๆ ในส่วนของไฟ ARGB นะคะ ที่ช่วยเพิ่มสีสันของเราทำให้เราเนี่ยอยากจะอยู่ข้างกับเคสคอมไปนานๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการอัปเกรดในส่วนของปั๊มต่างๆ รวมไปถึงรอบพัดลมด้วยนะคะ เราสามารถที่จะปรับความเร็วรอบได้ตั้งแต่ 500 ถึง 2,000 รอบพัดลมค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะกำลังมองหาประสิทธิภาพการระบายความร้อนที่ดีที่สุด แล้วก็ไม่กังวลเรื่องราคานะคะ ชุดน้ำแบบปิดของ ID Cooling ก็จะมีทั้งแบบ 2 ตอนราคาอยู่ที่ 4,990 บาทค่ะ แล้วก็ 3 ตอนนะคะ 5,990 บาท ทั้งคู่เนี่ยรับประกันให้ถึง 5 ปีเลยนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งฟรี 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ